สเต็ปต่อมาค่ะ หลังจากที่เรามีผลลัพธ์ว่าเราจะต้องการอะไรแล้วนะคะ เราก็ลงมือทำเลยค่ะว่าสิ่งที่ฉันทำฉันมีเป้าหมายที่ใหญ่พอนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องมีนิสัยในการลงมือทำทุกวันทุกวันนะคะ และที่สำคัญวินัยเป็นตัวสร้างนิสัยนะคะ และนิสัยเป็นตัวสร้างอะไรนะ และนิสัยจะทำให้เกิดพลัง และถ้าหากคุณมีบิ๊กวายหรือมีเป้าหมายที่มากพอ คุณจะต้องลงมือทำให้มากพอ และการสร้างวินัยนี้เองนะคะ ก็จะทำได้โดยที่คุณหาสมุดมาหนึ่งเล่มค่ะ แล้วก็เขียนลงไปเลยค่ะว่าคุณจะทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน ในหนึ่งวันนะคะ คุณจะต้องเขียนลงไปค่ะว่าคุณจะมีเวลาในการพัฒนาตัวเอง วันละ1 ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ คุณก็ลีลงไปเลยค่ะว่าวันจันทร์วันอังคาร วันพุธ ช่วงเวลาไหนที่คุณจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง มันถึงจะทำให้เกิดพลังงานในการที่คุณจะลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการเป้าหมายของ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะทำก็คือเอาสมุดมาเขียนนะคะ อย่างที่คุณนกยูงบอกนะคะ เมื่อคุณทำเป็นนิสัยแล้วนะคะ คุณก็จะมีพลัง มีหลายหลายคนนะคะ ถามคุณนกยูงว่าทำไมคุณนกยูงทำการบ้านหรือทำอะไรบางอย่าง ได้ทุกวันทุกวันตลอดเวลานะคะ อย่างสม่ำเสมอ คุณนกยูงก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เขียนลงในสมุดค่ะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองทุกวัน ทำแบบนี้จนเป็นนิสัยนะคะ ตอนเช้าคุณจะทำอะไรบ้าง อ่านหนังสือ หรือว่าตอนกลางวันไลฟ์สดนะคะ หรือตอนเย็นคุณจะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง อะไรแบบนี้นะคะ ให้คุณทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน จนเกิดเป็นนิสัยนะคะ แล้วคุณจะมีพลังงานที่จะขับเคลื่อนคุณนะคะ ไปสู่เป้าหมายสิ่งที่อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่าไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ ที่คุณอยากได้นะคะ สิ่งที่จะต้องไม่ทำก็คือการไถฟีดข่าว การตื่นสาย หรือการทำอะไรบางอย่างที่มันไม่มีผลลัพธ์นะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้คุณนะคะ ไปต่อและมีนิสัยสำเร็จ